สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอสอนการใช้งานระบบ Smart Lab Platform ในองค์ประกอบที่ 2 ฟังก์ชันการพิมพ์ฉลากหน้าตู้สารเคมีค่ะ โดยฟังก์ชันการพิมพ์ฉลากหน้าตู้สารเคมี สามารถทำได้โดยคลิกที่เมนูรายงานด้านบนค่ะ จากนั้นคลิกเลือกพิมพ์ฉลาก และพิมพ์ฉลากหน้าตู้สารเคมีค่ะ ในหน้านี้ทุกท่านสามารถเลือกห้องปฏิบัติการ และเลือกตู้เก็บสารเคมีได้เลยนะคะ เมื่อทำการเลือกห้องปฏิบัติการและเลือกตู้เก็บสารเคมีแล้ว สามารถคลิกที่ปุ่มค้นหาได้เลยค่ะ ในหน้านี้ก็จะปรากฏรายการสารเคมีที่อยู่ภายในตู้ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์ออกมาทั้งในรูปแบบไฟล์ Excel และไฟล์ PDF เพื่อมาพิมพ์แปะที่หน้าตู้สารเคมีของเราได้เลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างไฟล์ที่ดาวน์โหลดออกมาในรูปแบบของไฟล์ PDF นะคะ และตัวอย่างไฟล์ที่แสดงผลออกมาในรูปแบบของไฟล์ Excel ก็จะมีลักษณะคล้ายเดียวกันค่ะ และในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานการพิมพ์ฉลากหน้าตู้สารเคมีก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ